สวมหน้ากากผ้าอย่างไรให้ปลอดภัยหน้ากากผ้าทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสควรสวมหน้ากากอย่างถูกต้องและใช้ร่วมกับมาตรการอื่นๆเพื่อป้องกันตัวเองและผู้อื่นเมื่อสวมหน้ากากผ้าทำความสะอาดมือก่อนสวมหน้ากากตรวจสอบหน้ากากและไม่ควรใช้หากชำรุดหรือสกปรกปิดจมูกปากและคาง ปรับหน้ากากให้พอดีหน้าโดยไม่มีช่องด้านข้างเลี่ยงการจับหน้ากากขณะสวมใส่เปลี่ยนหน้ากากหากสกรปรกหรือเปียกก่อนถอดหน้ากากทำความสะอาดมือก่อนถอดหน้ากากโดยจับที่สายคล้องโดยไม่จับด้านหน้าของหน้ากากขณะถอดหน้ากากดึงออกให้ห่างจากหน้า ทำความสะอาดมือหลังจากถอดหน้ากากหากจะใช้หน้ากากผ้าซ้ำเก็บไว้ในถุงสะอาดที่ปิดได้จับหน้ากากที่สายคล้องเมื่อดึงออกมาจากถุงและดูให้แน่ใจว่าไม่สกรปรกหรือเปียกก่อนใช้ซ้ำซักหน้ากากผ้าด้วยสบู่หรือผงซักฟอกถ้าจะให้ดีใช้น้ำอุ่น อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งใช้หน้ากากของตัวเองและไม่ใช้หน้ากากร่วมกับใคร <When S 1> เมื่อสวมหน้ากากต้องใส่ถอดทิ้งและซักล้างอย่างถูกต้อง จำไว้ว่าการสวมหน้ากากเพียงอย่างเดียวไม่สามารถป้องกันเราได้ขณะสวมหน้ากากต้องทำตามมาตรการอื่นๆต่อไปเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสรักษาระยะห่างอย่างน้อยหนึงเมตรล้างมือให้สะอาดและล้างบ่อยๆเลี่ยนการจับหน้าและหน้ากากขอให้ทุกคนปลอดภัยและช่วยกันป้องกันการแพร่กระจายของโรคโควิด -19